เวลาจะไปทำคดีอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ นะครับไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ ไปเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเนี่ยเขาดูไม่ออกแล้วครับ เขาบอกอ้าวให้มาตีลังกากลางอากาศกันที่แบบไอ้จาพนมเนี่ย ท่านคิดว่ามนุษย์ก็มีสองขามีสองมือเหมือนกันน่ะแต่อีกคนมันโดดตีลังกากลางอากาศได้อะ อีกคนทำไม่ได้มันก็ต้องให้คนที่มันตีลังกากลางอากาศได้ และตำรวจฝ่ายสืบสวนนี่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ เวลาจะได้พยานหลักฐานมาเพื่อเอาคนร้ายเข้าคุกเนี่ย ลำบาก ใช้คำว่าลำบากช่วยให้คนรอดคุกเนี่ยง่าย ช่วยให้คนรอดคุกนี่ง่ายครับ แต่จะเอาคนเข้าคุกเนี่ยลำบาก การแสวงหาพยานหลักฐานถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตำรวจก็มีความผิดติดคุกติดตาราง ศาลก็ไม่รับฟัง เพราะนั้นลำบากทุ่มเท ทำคดีมาเนี่ย40 กว่าวันนะครับ ไม่ได้หลับได้นอน คือจะงีบได้ตอนระหว่างเดินทางและพักระหว่างเดินทาง ไม่ได้อยู่กับครอบครัวครับ40 วัน49 วันเนี่ยไม่ได้อยู่กับครอบครัวครับ เสื้อผ้ามีไปก็ซักในโรงแรมเอาให้แห้งแล้วสะบัดตากไม่ต้องรีด นะครับผ้ากำม้าผืนนึงก็ไปเปลี่ยนที่อยู่ไปคนร้ายไปไหนก็ต้องเกาะไปเกาะไปตามไปสะกดรอยตามกันไป นะครับ แต่ไอ้พวกชุบมือเปิบมันมีครับ ชุบมือเปิบเนี่ยพอเขาจับคนร้ายได้อะไรได้มาแต่งตัวโก้เครื่องแบบเลยมานั่งแถลงข่าวเอาหน้า แล้วก็บอกว่าเป็นผลงานมัน มีครับบางคนเราจับได้นุ่นไกลเลยเฮ้ยมึงรีบเอาผู้ต้องหามากูจะแถลงข่าว แล้วก็ไปบอกผู้บังคับบัญชานี่ผลงานผมครับ ไอ้เราก็อยากจะไปด่าเหลือเกินนายอย่างนี้ตังก็ไม่เคยให้เราสักบาทหนึ่ง เงินไปนอนโรงแรมก็ไม่มีต้องไปนอนปั๊มน้ำมันอ่ะข้างปั๊มน้ำมันอ่ะ นอนในรถเอาบ้างแต่ถ้าจะอยู่จุดนั้นหลายๆวันก็ต้องไปกางเต็นท์เอา กางผ้าใบแล้วก็นอนหลังปั๊มทำไมต้องไปนอนหลังปั๊มรู้ไหมมันมีห้องน้ำห้องท่ามีห้องส้วมเข้ามีร้านอาหาร แล้วเวลารถลูกน้องจอดอะไรจอดจะเคลื่อนไปจุดนั้นจุดนี้มันไม่เป็นที่สงสัยนะครับก็ต้องไปบอกเจ้าของปั๊มเขานะครับ